ไม่ใช่มีสีขาวเลยอ่ะ
นี่ครับฝนแรกฝนแรกครับต้มอึ่งเด้อพี่น้องฝนแรกของปี
ใช่
นี่ครับฝนแรกฝนแรกกู เห็นชนชานชนชาน อึ่งอึ่ง ฝนแรกไปจับมาเมื่อคืนนี่ครับ
ไอ้นี่มันรองเท้าพระเอกของ
นี่ครับพี่น้อง
ลุงมานี่นะ ใช่แล้ว
อึ่งอึ่งเอ้ย
ตัวนี้ด้วย
ตะมูตะมีครับพี่น้องอึ่งสดสด
มีสีขาวๆพี่สาวเราไปดูพี่สาวในห้องครัวกันเถอะว่าทำอะไรอยู่
นี่ครับเต้นชนชานชนชานอยู่พี่น้อง
คือเยอะมากเลย
ต้องทำแถลงสี
นี่ครับเออ ฝนแรกของปีครับปีนี้ ปีหกหกนี่ครับมาพี่น้องมากินน้ำกัน
อย่าเสียงดัง
ต้มอึ่ง นี่เอาใส่หม้อแล้วเฮ้านี่ครับพี่น้อง ต้มขาสีเกเดกระดาอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ นี่ครับ ได้ล่ะโอ้ยพี่พี่น้อง โคตรบุ้งบุ้งเลย สุดยอด คนแรกของปีเขาต้องได้กินครับอึ่ง ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งก็ยังดี นี่ครับพี่น้อง
ฮิว หนีกันเถอะ
ต้มใส่ใบบักขามอ่อนครับพี่น้องโอ้ยผักปันยัง
มานั่งกินเถอะเด็ก มานั่งกินเถอะ
เออ มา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  กินน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้องใส่ใบบักโฮงพร้อมใบบักสมโฮงนี่ แต่ว่า ใบอีกอย่างหนึ่งคือจักใบอีกอย่างดอกครับพี่น้อง นี่ใบนี้ใส่ให้มันสมครับ ที่จริงใส่ใบบักขามอ่อนไปแล้วยังบ่พอครับใส่ใบนี้อีกนี่
เยอะแท้วะ
ผู้ใดหู คอมเมนต์มาบอกให้เด้อพี่น้องเด้อจักใบอีกอย่างดอกนี่ นี่ครับตัวเมือง สมๆจักหน้อยนะครับพี่น้องยังสิแซ่บสินัว นี่ครับเอา มามามาพี่น้องสุกแล้วนี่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 เท่เท่เท่
โอ้
เท่เท่เท่ครับอืม
กบเยอะมาก
อุ้ย
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
นี่ครับพี่น้อง เอ้ยอุ้ยแหม่
เชื่อ
นี่ ต้มอึ่งครับ ฝนแรกฝนแรกพี่น้องต้มอึ่งนี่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  สุดยอดเลยพี่น้องอุ้ยนี่นี่ครับสุดยอดสุดยอด
เก่ง
เอ้ย
อย่างเชี่ยเพื่อนแน่
นะครับ เนี่ย
เชื่ออันนี้มีมีฉากซ้อนมีฉาก พระองค์หัวเราะอะไร
อย่างเท่อะคือมา
นี่ครับพี่น้องสดน้ำมันฮ้อนเลยบาทนี่
เท่จริง
นี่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 สดน้ำกันเด้อพี่น้องนี่นี่นี่ครับสดน้ำสดน้ำ เป่าก่อนจักหน่อยเด้อมันฮ้อน นี่มันจะลวกปากเอา
เฮ้ย
โอ้เหี่ยปกๆเลยวะ
เท่วะ
หอด ว้ายอืมแซ่บครับ น้ำก็ยังแซ่บ อ้ายแซ่บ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  โอ้ยสุดยอดเลยนี่ไข่ไข่ไข่เต็มท้องอะไรเงี้ย เนี่ย นี่ไข่ไข่พี่น้อง อืมอึ่งอึ่ง อึ่งฝนแรกเด้อพี่น้องนี่ไข่อะยะเต็มท้องเลย
ไอ้หนุนนะ
แต่ว่ามันฮ้อนกินบ่ได้ดอกให้มันเย็นก่อน
เฮ้ยใครใคร
มันสิลวกปากวะ
ไอ้หนุน
<laughs> ให้มันเย็นก่อนพี่น้องตอนนี้กินบ่ได้แท้ลวกปาก
ไม่ใช่ใครใครใคร
<laughs> เอาเอานี่เอาไปก่อนเดี๋ยวอีกจักหน่อยสิกินให้เบิ่งดอกให้มันเย็นก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าตอนนี้กินบ่ได้ฮ้อน
ใคร
กลิ่นมันดีนะกลิ่นหอมนะถ้าไม่ใช่อึ่งกินแล้ว
อ่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินแม่ไข่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเนาะเอาสดอีกบาทก่อนดอกกระสันน้ำมันนี่ เอาพี่น้องบานนี่ กินเลย ไข่เต็มท้องเลยตัวนี้พี่น้องนี่ครับไข่เต็มท้องเลยครับนี่ นี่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 เอาลุยลุยลุยพี่น้องเลยเลย เฮ้ยไข่
มีอะไร
อึ่ง ฝนแรกฝนแรกพี่น้องฝนแรก นี่ครับโอ้ยแมงดิ นี่อะไรนี่ นี่นี่ใส่นี่ก่อนนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ใส่ลงไป นี่พี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
อืม ก็ดูกรอบกรอบกรอบพี่น้องเอ้ย แซ่บคักเป็นตะไน อืมไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง อืมไข่ไข่
เลยไม่ใช่น้ำเปล่า
อืม ไข่เต็มท้องกันยะเลยอืมอืม
เอากินไม่ได้
อืม อืม
เอ้ยเย็นเย็น
อืม พี่น้อง อืมไข่เต็มท้องนะ
เดี๋ยว
ครับอืมมันปุ๊บปุ๊บ อืมโอ้ห้ามเลยฮอดดับ จิ้มน้ำจิ้มจักหน่อยพี่น้อง ไข่อึ่ง ฝนแรกเขาต้องได้กิน อืมมันจุ่ยๆ อืม อืมสุดยอดพี่น้องแซ่บแห้ง อืมครับพี่น้อง เนื้อเนื้อ
มามามาแม่น้ำ
อืม
ทำ ทำให้เอามา
ไข่เต็มท้องเลย ตัวนี้
เอ๊ะที่พูดได้แล้ว
อ้าวหามเลยโอ้ยลมหามเลยลม ไข่ลมเต้น้ำจิ้ม ไข่ลมพี่น้องไข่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 ลม อืมแซ่บคือเก่า โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ อืม อืมขี้กับบ่มีอืม งมเบิดเลยบ่ อืมครับครับครับอืม โอ้ยสุดยอดพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บพี่ดิ นะ อึ่งอึ่งอึ่งมามากินต้มอึ่งเลย สุดยอดพี่น้องแซ่บพี่ดิ อืม อืมเบิ้งตัว ตัวที่สอง อืม ตัวที่สองกับไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ปีหนึ่งได้กินเท่านึงครับ
บิงบิง
ไข่เต็มท้องอันเนี้ยเลยพี่น้อง บ้านนี้บ่จิ้มน้ำจิ้มหรอกครับบ้านนี้บ่จิ้มเลยซัดเปรี้ยวๆ
ใช่
บอก แซ่บคักแซ่บแน่
ครับแม่ขอตัวหนึ่ง ขอลองกิน บอกกำลังถ่ายยูทูบอยากกินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงอย่าเพิ่งตัก สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย
เพื่อ
เอาเบ้เบ้เบ้ เบ้
เดี๋ยวสุดยอดแซ่บเป็นจะนาย กบ ปีแรกฝนตกฝนตกแรกฝนตกแรกต้องได้กินครับไข่เต็มท้องอาญาเลยกบเนี่ย เพื่อไปกินไปหามากินเด้อพี่น้องก็กบ ตัวโอมา ว่ามันกบอึ้งอึ้งพี่น้อง อึ้งอึ้งพวกผิด ปีแรก ฝนตกปุ๊บไปไต่มากินเลย อันนี้ไปไต่มากินเรียบร้อยแล้วอืมแซ่บไข่เต็มท้องอาญาเลยสุดยอดพี่น้องอ้าวคลิปนี้พ่อใจดีเลยพี่น้องเด้อไปแล้วครับสวัสดีครับ เยี่ยมครับพี่น้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มีมีต้องเอาออกนะ
ไม่รู้กินไปแล้ว
เหรอ
รู้เรื่องเลย
นี่เห็นไหมตัวไข่
มันมีเครื่องในด้วยนะ
เอาไหมตัว กินแล้วก็มันทั้งคืน
ไม่ใช่ไปเล่น
ตัวใหญ่ๆมัน เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยใหญ่ขนาด
<laughs> มาพอให้เอาข้าวเหนียวไหมอ่ะ เนี่ยข้าวเหนียว
ข้าวเฮ้ยติดเบียร์อยู่ เอาเบียร์หมดแล้ว
ไข่ยังนัวเนาะ
เหรอ มันเป็นนัวๆไหม
อืม
กรึบกรึบไหมอ่ะ ไม่กรึบเหรอ มันอย่างเดียว ไม่อะ
มีแต่ไข่นี่
ไม่ใช่หรอกผมเห็นในนี่ด้วยใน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 เฟซมันโคตรเยอะเลยตอนเนี้ยพอแล้ว